สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านเฮือนซานเนาะสิพาไปเก็บหอม มาใส่แกงให้ยายเฒ่าค่ะ หอมกับผักนางตูเนาะผักใบนางรัก ใบนางรัก ไปเก็บกันเลยค่ะ อยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ มันก็จะหกจักหน่อย พามาเบิ่งหอม ปลูกพอได้กินค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะ ผักนางตูใบนางรักแล้วก็ต้นหอมเนาะที่เราปลูกไว้ ปลูกพอได้กินเราไปแกงให้ยายเฒ่ากันเลยค่ะ มาค่ะทุกคน แม่สิพามาแกง ปลาดุกย่างค่ะ ปลาดุกย่าง ให้ยายเฒ่าเนาะใส่กับวุ้นเส้นค่ะ ใส่กับวุ้นเส้น ยายว่าอยากสดคล่องคอแน่ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายค่ะ มี ตะไคร้หอมแดง อันนี้ต้นหอมแล้วก็ ผักนางตูหรือว่าผักใบมังลักเนาะ ปลาร้าแค่นั้นแหละค่ะ เกลือ เพราะว่ายายบ่กินชูรสเอามาปรุงกันเลยค่ะ แม่ก็จะยับกล้องให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะ เปิดหม้อ กำลังเดือดเลยค่ะ กำลังเดือดเลย อันดับแรก ใส่เกลือลงไปค่ะครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือลงไปเนาะ น้ำปลาร้านัวๆค่ะยั่วน้ำลายจักหน่อย1 ทัพพี พริกแกงสำหรับยายค่ะ มีหอมแดงตะไคร้พริก3 เม็ดเกลือนิดหน่อย ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาดุกค่ะย่างไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ อาหารพื้นบ้านเขาค่ะสมัยเก่าสมัยโบราณ การถนอมอาหารคือ เขาจะย่างปลาไว้ค่ะ ย่างปลามีปลามีหมูมีเนื้อจะย่างไว้ สมัยก่อนบ่ค่อยมีตู้เย็น ก็จะย่างไว้ โอ้ยแม่ลืมใส่อันนี้ด้วยเนี่ย <laughs> ตะไคร้กับหอมแดงค่ะใส่ลงไปเลย คาตะโม ค่ะ เขากำลังเดือดเดี๋ยวเรามาซีมกันเนาะ ซีมเลยซีมเลยซีมมังกรค่อยใส่วุ้นเส้นค่ะ เพราะว่าเขาสุกอยู่แล้ว เหลือน้ำปลาค่ะทุกคน เราต้องหยอดน้ำปลาหน่อย เอาความหอม น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ วุ้นเส้นเขาก็จะบ่ใส่หลาย อันนี้ แม่แช่ไว้เพื่อ ผัด ใส่ผักกาดผัดเป็นแบบสุกี้แห้ง ให้ลูกชาย เห็นปะคะ น่ากินมากเลย ซีมมันอีกก่อน เขาใส่น้ำปลาลงไป ว้าว สุดฮ้อนๆค่ะผู้เฒ่า ตามภาษาผู้เฒ่า จะออกรสชาติจะออก นัว ยังบ่เค็มนะคะ นัวปลาร้า รอให้วุ้นเส้นสุกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ แล้วเราจึงค่อยใส่ต้นหอมกับ ใบแมงลักค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เนาะ แม่ก็จะยุ่งกับหลานน้อยจักหน่อยก็จะบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวส่งมากับข้าวให้เบิ่งทางอัน YouTube เนาะแต่ก็จะเฮ็ดทางช่องอื่นนิดๆหน่อยๆค่ะบัดทีนี้อั่นแม่ได้เลี้ยงหลานเต็มที่สองคนมันเลยยุ่ง แม่ก็จะมาเว้ามาโม้นิดๆหน่อยๆให้ฟังเนาะก็จะบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวส่งปานใดแล้วก็คนที่เพิ่นซอยแม่เฮ็ดเนาะแม่ของเด็กน้อยอะเขาไปทำงานก็เลยยุ่งจักหน่อยค่ะกำลังปรับตัวค่ะ เดี๋ยวกับชีวิตคนเฮามันก็จั่งซี้แหละเนาะมีช่วงยุ่งยากช่วงสบาย เดี๋ยวคงจะดีขึ้น หวังว่านะคะก็ซอยเบิ่งคลิปให้แม่แหน่เด้อค่ะ เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เฒ่าอยากเฮ็ดคลิปคือชอบในทางนี้นะคะ แต่ช่วงนี้หลานยังน้อยสองเบิ้ลสองนะคะ อาบน้ำกินข้าวโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่อยากสาธยาย <laughs> กำลังดื้อกำลังซน คนหนึ่งคนน้อยก็จะ2 ขวบแล้วก็อีกเดือนเมษาก็จะ2 ขวบ คนโตก็3 ขวบครึ่งกำลังจะไปโรงเรียนนี่ซัมเมอร์ก็จะเข้าแล้วค่ะ วันที่17มีนานี่ก็จะเข้าแล้ว นี่ก็วันที่9ที่8ที่9แล้วเนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะดีขึ้นอาจจะว่าง แต่ช่วงนี้ชั่วโมงของฉัน ชั่วโมง YouTube ของฉันลดลงลดลงค่ะทุกคน มาเฮามาตักแกงให้ยายเฒ่ากินกันเนาะค่ะเนาะสายแล้วมาเปิดหม้อกันค่ะ ว้าว ใส่ผักใบนางรักกับต้นหอมลงไปค่ะ ใส่หลายจักหน่อย นัวอ้วตัวเลยค่ะทุกคน น้ำจะบ่ใสแล้วค่ะ ปิดไฟ ตักแกงให้ยายเฒ่ากันเดี๋ยวแม่สิพามาซีมเบิ่งตอนมันนั่นเสร็จแล้ว มาค่ะทุกคนแม่จะพามาซีม แกงของยายเฒ่า หอมปลาย่างค่ะทุกคน นัวกำลังดีแค่นี้แหละค่ะ ได้ที่แล้ว ตักให้ยายเฒ่าเลย มา เอามาตักกัน อันดับแรกมันเป็นวุ้นเส้นนะ เอาส้อมช้อนเอาจักหน่อย มันก็เป็นตาแซ่บของเราได้ล่ะ เพราะว่าเรามักกินมันลื่นๆ กินง่ายแล้วว่ะ เอาเนื้อปลา อยู่ไสน้อเนื้อปลาคุณยาย เจอแล้วค่ะ เนื้อปลา มันลุยแล้วเห็นไหม มันก็จะไปกับน้ำ ตะไคร้เขาจะใส่เป็นท่อนๆนะคะ เพราะว่า จะได้หยิบออกง่าย กินกับแกงวุ้นเส้น หอมบุบ ปะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปตั้งโต๊ะกันเลย ได้แล้วค่ะ แกงวุ้นเส้นใส่ปลาดุกย่างของยายเฒ่า ไปตั้งโต๊ะกันเลยค่ะ อุ้ย หอม น่าทานมากเลย แต่แซ่บค่ะทุกคน ไปเบิ่งยายเฒ่ากินข้าวกัน อ้าว ซิมเบิ่งดูคุณยาย เป็นจั่งใด
พอดี
พอดี นี่แหละ รสชาตินี่แหละ คุณยายว่าพอดีว่าซั่น ตะไคร้มันเก็บออกง่ายๆ เอาซ้อนอันนั้นเอายาย ซ้อนส่วนเอา หากับข้าวให้ยายเฒ่ากินค่ะ
ช้อนส่วนกับตุกข้าว
เป่ากันเด้อ มันฮ้อน เพราะว่าเอาออกมาจากเตาใหม่ๆ ชีวิตคนเฮาก็ส่ำนี้ล่ะค่ะยาย กินอิ่มนอนหลับ เฒ่าเข้ามาก็บ่ต้องการพื้นที่หยังหลายเนาะ กำลังไปนวด นวดกายภาพบำบัดคางอยู่ เลี้ยงผู้เฒ่า เลี้ยงหลาน ชีวิตประจำวันของแม่ใหญ่ยา <laughs> แซ่บอยู่ติ แกงปลาดุกย่าง สมัยโบราณนะยาย ย่างไว้ แกงปลาดุกย่างใส่วุ้นเส้น นี่เนื้อปลา ย่างไว้ การถนอมอาหารสมัยก่อนบ่มีตู้เย็น ค่อยกินไป ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งให้จบแหน่นะคะ ชั่วโมงการเบิ่งของฉันน่ะ ลดลง ลดลง <laughs> ชั่วโมงการเบิ่งการชมของฉันน่ะ ลดลง ลดลงค่ะทุกคน ฝากกดเบิ่งให้จบแหน่เด้อค่ะ ตอนนี้ต้องการชั่วโมงมากๆ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ สวัสดีกล้องก่อนคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย